สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันดีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง พาเบิ่งลูกกบขึ้นแพพี่น้องอันนี้ชุดที่สิบสอง โอ้ชุดสิบเอ็ดสิบสองชุดที่สิบสองพี่น้อง ได้จักมือแล้วบุ ผมเศร้านับแล้ว <laughs> ผมลืมมันหลายชุดนะครับ เดี๋ยวพอสองร้อยตัววันนี้พี่น้องอยู่นี่ เนี่ยผมสิตักขึ้นมื้อนี้แล้วนี่ นี่ผมมาถ่ายไว้พี่น้องเบื้องก่อนตอนที่ตักนะครับ ชุดที่สิบสองนี่ ที่ไปไปแท้ไปแท่นชุดไอ้พี่น้องวันหัวสร้างเอาไปเลยเริ่มเว้นนี่ชุดละตัวละสองบาทที่ไปแท่งชุดตัวละสองบาทนะครับ แล้วชุดตัวละสามบาทมันก็ไปเบิดเลย นี่เดี๋ยวชุดนี้นะครับนี่ เลี้ยงไว้เป็นตัวละสองบาทที่กันนะครับ มันเลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าจะกินเงี้ยได้เนี่ยเพราะท่านอย่างเงี้ยวันนี้ตักขึ้นหมดเลยมัน ตักขึ้นแล้วก็เอาไปนั่นเลย เอาไปใส่บ่อ บ่อไอ้ที่ผมเฮ็ดสิบนาทีนี่พี่น้อง สะอาดนะครับ สะอาดเลยบ่อนั่นสะอาดนี่เห็นบ่อนี่พี่น้องมันมีตะขาบไข่ลาย นะครับ หลังจากผมตักขึ้นมาแล้วผมก็สิเอาขึ้นไปเบิดเลยไปล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ เอาฟองน้ำเอาเอา เอาไอ้นั่นล้างออก เอา อิหยังก็เอาเอิ้น ล้างทับทิมสีแดงๆล้างออกนะครับ เห็นบ่พี่น้องว่ามันเป็นคักบ่พุ่นนะ ผมย่าน หมู่นี่แหละมันพาให้ลูกออดตายผมว่า นี่ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นอาหารลูกออดชั้นดีบ่ก็บ่ฮู้นะครับ ถ้าบวชโลกลูกออดมันตายหลายนะครับผมสิไปล้างออกไว้ ให้เขาถ่ายเทอากาศได้สะดวกสะดวกนะมันเป็นลูกออดนะพี่น้องนั่งขโมยขมีด้วย นี่ ว่าเดี๋ยวออกออกบ่ได้ตัวนี้ เดี๋ยวมีทอนใส่กัน นะครับ เอาทอนใส่กันสองบ่อมาใส่ท่อเดียวกันนะครับแต่ว่ามันนี่ตักลูกกบออกก่อนนะครับ ที่เขาเป็นลูกกบแล้ว นั่น มือเขาท่านเป็นก็อยู่ข้างล่างนะพี่น้องยังอยู่ งามๆ ครับ นี่ตัวใหญ่ ว่าแต่ดงในน้ำบ่อดินนี่ใหญ่โดดพี่น้องที่จังไดก็ใหญ่นะครับ นี่ นี่ประมาณจักสองร้อยตัวพวกนี้เดี๋ยวผมลองไปนับเบิ่ง หรือว่านับปากกาบ่ได้ <laughs> วินี่ก็สิประมาณสองร้อยตัวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อย สองร้อยสามร้อยตัวนี่เอาสี่ให้สามร้อยตัวนะครับ แต่เบิ่งบ่อผุดมันหมูชุดสิบ นะครับ ผุดบ่อต่อกันไปพี่น้อง ตักย่ำขึ้นเขาจังบ่แล่นหนีนะครับ ตักย่ำเว้นตักยาก นี่เดี๋ยวก็เห็นนะพี่น้อง ไก่ มันละใส่บ่ไกลเลยเบ็ดแฟตใส่ได้บ่ไกล ได้เบ็ดก็บ่ถือก <laughs> เบ็ดอมตะ เบ็ดขวดนะครับใส่เบ็ดขวด อันนี้ชุดสิบเลยนี่ ตัวนี้ก็เขาดิ ต่อกับสูสีกันเอาเอาไว้นำกันได้อยู่บ่กินกันหรอก อืม นี่ก็กันอยู่นะครับขึ้นแพร่ก่อน อันนี้สิประมาณร้อยตัวนี่คือ ผมว่าโอ้ตัวนี้ตัวนี้ป๊าดนี่แหละพี่น้อง ที่ตาก็ขึ้นหมดมือนี่แล้วนี่ เอ้าผมเงี้ยให้กินอะไรตัวนี้ไหม โอ้ผมบอกอันนั่นนั่นหวกให้กิน เขากินอาหารน้ำหวกเลยบ่นะ ป้องป้องเปงอยู่แต่ตัวละตัวพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเพียงเราผมบ่เน้นตักขึ้นไปได้ได้อยู่แล้ว ตักขึ้นไปไว้บ่ให้บ่อพุ่นไว้นะครับ จังไว้เลี้ยงง่าย อันนี้เลี้ยงยากนะครับ หัวก็มี มันเป็นโตอยู่พี่น้อง น้ำบ่ทายเท่ดีปานใดพี่น้องมันก็เลยบ่งาม นะครับ พูดนะ สีไข่น้ำหลายขนาดนี้พุ่นนะ นี่มันขาบไข่นะครับพี่น้องมันติดอยู่นี่ เดี๋ยวขึ้นไปล้างออกสิไปตากแดดมันร่อนร่อนร่อนออกแล้วซักออก นะครับผ้าผ้าเขียวนะครับ ถ้าออกก็เขียวใส งามคือเก่าอยู่นะครับ สีฟ้างามคือเก่าอยู่ ได้สองปีแล้วผ้าหมู่นี่พี่น้องทนขนาดเลย มึงนี่อาหารเขาบืดพุ่นนะ อาหารลูกออดบ่อืดเด้ โปรตีนชั้นหนึ่งได้พุ่นนะมาแต่ไสบ่ แต่ว่าลูกออดมันก็สิกินมื้อนี้ล่ะสมมุติว่าบ่ต้องให้อาหารยากดอกนี่ มันหลายหายไหมพุ่นน่ะแม่งอีหยังบ่ <laughs> แม่งตัวน้อยพี่น้อง พุ่นน่ะเต็มอยู่มันมากินเงี้ยมันบวดนะครับ นี่เดี๋ยวลูกออดไล่กินมื้อนี้แล้วกุบกับกุบกับเลยเลย ยุ่งเป็นไหม มันมันยุ่งบ่คือแม่งหยังเขาเอิ้นผมบ่จักชื่อมัน นะครับ นี่อาหารลูกออดชั้นหนึ่งเลยสำพ่อเขาอ้วนนะไหม หมู่นี่ มันวืบเข้ามานะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้สั้นนี้นะพี่น้องผมสิตักขึ้นไป สิตักกบนะครับถ่ายไว้พี่น้องเบิ่งบ่มีแนวถ่ายให้เบิ่งมีแต่กบนี่ละถ่าย ปลาก็บ่มีนะครับ เอา พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องปลูกต้นไข่ลืมซับตะไคร้ด้วยครับ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ